เย้เอาเลยครับผมคุณผู้ชมครับในคลิปวิดีโอนี้เรากลับมาต่อกันกับ Find the Marker ในที่สุด Find the Marker ก็อัปเดตปากกาด้ามใหม่เข้ามาสักทีนะครับผมคุณผู้ชมครับจาก 177 เป็น 186 นะครับล่าสุดเพิ่มเข้ามา 9 ด้ามครับผมมีด้ามไหนบ้างมาดูกันครับผมระดับปานกลางครับคุณผู้ชมระดับยาก ระดับโคตรยากและระดับยากที่สุดนะครับดีนะไม่มีระดับพระเจ้าไม่งั้นหากันตาเหลือกแน่นอนครับผมคุณผู้ชมโอเคไปหากันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับด้ามแรกนี้เอาเป็นแบบว่าเซิร์ฟง่ายๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับเป็นการวอร์มเครื่องครับผมให้เราเข้ามาด้านในถ้ำตรงนี้ครับแล้วก็ติดอะไรล่ะเนี่ยว้าวมีการอัปเดตถ้ำใหม่ด้วยครับผมถ้ำใหม่เล้าใจกว่าเดิมคุณผู้ชมตามผมมาเลยนะเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะครับผมขวาร้ายซ้ายดีมาซ้ายตรงนี้แล้วก็กระโดดมาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะมันจะเป็นการลงมาที่ใยแมงมุมตรงนี้เพราะฉะนั้นเอาวิ่งเร็วออกด้วยเดี๋ยวตกครับผมรู้สึกว่าตกไปหลายศพแล้วนะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็ค่อยๆกระดึ๊บไปตอนแรกจะลงตรงนี้นะคุณผู้ชมหรือว่าถ้าใครลงตรงนี้ก็เดินต่อไปได้เลยนะครับผมโดดขึ้นมาใหม่แล้วก็เดินไปครับผมค่อยๆค่อยๆค่อยๆกระดึ๊บ <laughs> เดี๋ยวตกอ่ะคุณผู้ชมฮะแมงมุมยังมีใยแล้วเธอมีใจปะโอ้โหนี่ขนาดเปิดต้นคลิปมานะครับผมก็เสียวขนาดนี้แล้วครับผมกลางคลิปจะขนาดไหนครับเนี่ยแล้วก็กระโดดไปคุณผู้ชมพร้อมไหมพร้อมไหมครับผมโดดมาแล้วก็เก็บเลยครับอ้าว อะเดี๋ยวนะทำไมผมเก็บไม่ได้อ่ะนี่ไงเราก็ยืนบน marker แล้วนะครับคุณผู้ชมหรือว่าเราจะต้องค่อยๆลงไปอีกชั้นหนึ่งให้โดนหน้า marker หรือเปล่า ฮึบ ไม่ได้ครับผมกระโดดมาครับผมได้แล้วครับคุณผู้ชมครับเราต้องโดนหน้า marker นั่นเองนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เราเหยียบด้านบนไม่ได้นะคือคุณผู้ชมจะต้องโดนตัว marker นั่นเองนะครับโอเคไปด้ามถัดไปกันครับมาโซนแคนดี้แลนด์ดินแดนขนมหวานต่อเลยครับผมคุณผู้ชมครับตามทางตรงนี้มาเลยนะครับจากนั้นก็ตรงไปสุดซอยเลยครับผม มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย ตามมา มาครับคุณผู้ชมให้เราตรงมาตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็เลี้ยวขวาครับผมเลี้ยวขวาเข้าไปเราต้องเข้ามาในซอกหลืบตรงนี้ครับผมนี่เราก็จะเจอกับ marker Fiesta Cheese Marker นั่นเองนะครับคุณผู้ชม marker ด้ามถัดมาครับผมให้เรามาที่ร้าน pre-order นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เข้าไปข้างในร้านเลยครับผมจากนั้นทำการคุยกับพ่อใหญ่ marker สีเหลืองตรงนี้นะครับกดคุยไปครับคุณผู้ชมฮะเลือกข้อ3นะครับผมทีนี้ก็เลือกข้อ1ครับคุณผู้ชมฮะจากนั้นก็เลือก เขาก็จะพาเรา warp ไปที่หนึ่งนะครับผมรอสักครู่หนึ่งนี่มาแล้วนะครับผมจากนั้นเราก็จะเจอ marker เซรามิกแล้วก็ทำการกดเก็บเลยอ่ะ สงสัยเก็บแรงไปหน่อยลืมไปเซรามิกเขาบอบบางครับผมคุณผู้ชมเราต้องรวบรวมชิ้นส่วนเซรามิกฮะตามพื้นเนี่ยคุณผู้ชมที่มันกระจายมาสักครู่เนี่ยเห็นปะนะครับก็จะอยู่ในห้องนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ทำการเก็บไปนะครับผมเก็บทีละชิ้น2ชิ้น3ชิ้นก็ว่ากันไปเก็บไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบอ่ะคุณผู้ชมครับเก็บทุกชิ้นส่วนเลยนะครับผมห้ามให้เหลือเก็บให้หมดนะครับตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งโดดไปเก็บเลยพอเก็บแล้ว marker จะไปอยู่ตรงไหนก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่นะโอเค หมดยังเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอเห็นแล้วด้านบน ชิ้นหนึ่งฮึดโดดเก็บทีนี้ก็มาตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งครับคุณผู้ชมนี่โอเคมีอีกไหมไม่มีแล้วใช่ป่ะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเราได้ marker แล้วคุณผู้ชมน่าจะได้แล้วอ้าว ยังอ่ะคุณผู้ชมครับอ๋อยังเหลือตรงนี้กับตรงนี้ โดดโดด นิดเดียวนิดเดียวติด ได้แล้วโอเคครบแล้วของจริงนะครับผม ครบแล้ว ตัวติดเย้เจอแล้ว ceramic marker ต้องแตะเบาๆนะครับผมเดี๋ยวน้องระเบิดแบบเมื่อสักครู่นี้อีกกลับมาที่ร้าน pre-order ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับผมคุณผู้ชมครับแต่ว่าครั้งนี้ไม่ต้องเข้าไปด้านในร้านแล้วนะครับผมให้เรากระโดดลงน้ำแทนครับผมแล้วก็ว่ายทวนน้ำอย่างปลาแซลมอนว่ายทวนน้ำอย่างปลาแซลมอน oh my god นี่มัน marker เจ้าสมุทรชัดๆคุณผู้ชมดูสิครับเขามีไฟกระพริบเป็น RGB ด้วยน่ารักนะครับผมสำหรับ marker ด้ามนี้ครับแต่เราไม่สามารถเก็บเขาได้นะครับผมเราจะต้องทำ quest ก่อนครับคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะมีเครื่องหมาย question mark อยู่ตรงนี้ครับผมเพราะฉะนั้นก็ทำการกดคุยกับเขาไปเลยนะครับผมแล้วตัวเราทำไมมันต้องลอยด้วยนะใครมีเชือกกับก้อนหินเนี่ยช่วยมัดขาผมไว้ทีถ่วงน้ำเลยครับผมคุณผู้ชมนะจะได้ไม่ต้องลอยรับ quest ยากมากครับผมคุณผู้ชมครับ อย่าให้มีน้ำหูนะโอเคคลิกได้แล้วทีนี้ก็กดชัวร์ไปครับผมเป็นการรับ quest นั่นเองนะครับแล้วเขาก็จะปล่อยปลาให้เราไปหาปลาครับผมคุณผู้ชมปลาเขาหาย ปลาหายต้องหารอเก็บครับกดคลิกไปไม่โดนครับกดคลิกไปไม่โดนอีกครับผมคุณผู้ชมเราต้องใช้สูตรคลิกรัวๆแล้วแบบนี้ทำการสแปมครับผมดักปลาไว้เลยคุณผู้ชมเราจะต้องเก็บปลาพวกนี้นะครับให้ครบตามจำนวน ได้แล้วหนึ่งครับผมทีนี้ก็ไปตัวต่อมาอ่ะตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะไม่ต้องเรียงนะครับเก็บตัวไหนก่อนก็ได้นะคุณผู้ชมตัวที่2ตัวที่3เอามาสักครู่นี้หายไปไหนแล้วล่ะอยู่ตรงท่อหรือว่า มีการมุดท่อหนีด้วยเว้ยเฮ้ย ได้แล้วแล้วก็มาตรงนี้อีกหนึ่ง ตัวนี้ว่ายช้าเมื่อสักครู่นี้ตัวแรกนี่ว่ายเร็วโอ้โหตัวนี้ดีเลยอ่ะตัวนี้นี่คือนิ่งมากครับผมต้องนิ่งๆแบบนี้จะได้เก็บง่ายๆและก็มาตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับผมสีชมพูเก็บไปสีเดียวกันซะด้วยละสิครบแล้วครับผมทีนี้ก็มาคุยกับเขาอีกหนึ่งครั้งนะครับคุณผู้ชมฮะและกดสวิตช์แล้วก็เก็บเลยครับผม Ecosystem Marker นั่นเองนะครับผมหรือว่า Marker ระบบนิเวศนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสำหรับ marker ด้ามถัดไปนี้นะครับผมเราไม่สามารถเก็บเขาได้นะครับเนื่องจากว่าเขาติดปัญหากำลังอยู่นั่นเองนะครับเราจะต้องทำภารกิจในการช่วยเหลือเขาครับผมเพราะว่าน้ำไม่ไหลครับคุณผู้ชมแถมไฟดับอีกต่างหากนะครับคุณผู้ชมคิดดูดิมันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆนะครับผมและถ้าในห้องนั้นไม่มีกระดาษเช็ดชู่ด้วยนะครับไม่แน่คุณอาจจะต้องเสียสละผ้าเช็ดตัวก็เป็นได้นะครับผมล้อเล่นคุณผู้ชมฮะเขาอาบน้ำอยู่ครับผมแล้วน้ำไม่ไหลนะครับให้เรามาที่บ้านหลังนี้ก่อนเลยครับผมข้างหลังหอนาฬิกาตรงนี้ครับมาเอาเครื่องมือช่างตรงนี้นะครับผมเก็บมาครับทีนี้ให้เราไปบริเวณข้างโรงงานนะครับผมตรงนี้นะคุณผู้ชมเพื่อทำการสับเบรกเกอร์ขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าไฟฟ้าดับไงแบบที่บอกไปครับคุณผู้ชมไฟดับน้ำไม่ไหลนะครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปฮึดเอ๋ยเปิด shift lock ฮึดเอ๋ยติดอีกแล้วฮึบ ได้สักทีแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมกระโดดไปเลยครับคุณผู้ชมยาวไป นี่ เราเจอเบรกเกอร์แล้วกดคลิกไป1ครั้งครับผมสับเบรกเกอร์เอาไฟขึ้น1ครั้งครับผมทีนี้ก็กด warp กลับครับแล้วก็ไปที่ข้างป่าโรงงานอีกแล้วครับผมคุณผู้ชมฮะต้องใช้คำว่าป่าข้างโรงงานสิผมจะพูดสลับกันทำไมเนี่ยมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเจอน้ำตกตรงนี้คุณผู้ชมยังจำได้อยู่ใช่ไหมรูเยิบเริฟยูของเราตรงนี้เนี่ยให้เรากด shift lock แบบนี้นะครับผมจากนั้นกระโดดแล้วก็ลงรูมา สวยนะครับผมทำการเปิดปั๊มน้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมกดคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นไฟสีเขียวแบบนี้แสดงว่าเราทำถูกครับผมก็จะมีน้ำไหลออกมาฮะท่อรั่วคุณผู้ชมเราก็ต้องซ่อมท่อ น้ำไม่ไหลแล้วทีนี้ก็กดวาร์ปกลับครับผมเราจะต้องทำการปะรอยรั่วของท่อทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมฮะน้ำมันไหลตรงไหนปะตรงนั้นเลยตรงนี้เจอละปะไป ทีนี้อีกจุดหนึ่งครับผมบริเวณข้างหลังหอนาฬิกาคุณผู้ชม มันมีบ้านหลังหนึ่งครับผมที่ทำท่อน้ำรั่วไปเยอะซะด้วยหลังนี้นี่ไงเจอแล้วฮะ2ท่อเลยครับผมปะไปครับปะไปครับผมโอเคเสร็จแล้วทีนี้ให้เราเข้าบ้านหลังนี้นะครับผมข้างท่อเมื่อสักครู่นี้เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ขึ้นไปชั้น2นะครับเราก็จะ เดี๋ยวนะ ผมปะท่อไม่หมดเหลือตรงไหนบ้างวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะผมคิดแป๊บนึงอ๋อเรายังไม่ได้ปะใต้น้ำคุณผู้ชมต้องไปปะท่อใต้น้ำด้วยนะครับผมโดดลงน้ำมาตรงนี้แล้วก็มุดเข้าท่อตรงนี้ครับผมโอเคนี่ไงตรงท่อระบายน้ำเนี่ยโอเคหมดแล้วนะกดวาร์ปกลับผมหวังว่าการเก็บ marker สำหรับด้ามนี้น่าจะได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเนี้ยให้เรามาที่บ้านหลังนี้นะครับผม หลังเดิมเลยนะเมื่อสักครู่นี้ที่เราขึ้นไปแล้วไม่เจออะไรเนี่ยรอบนี้เจอแน่นอนโอ้โหน้องกำลังอาบน้ำโป๊อยู่เลยคุณผู้ชมฟองฟอดเลยนะครับผม Bubble Bath Marker ครับผมคุณผู้ชมฮะถัดมาครับเราจะไปอีกอาณาจักรหนึ่งนะครับให้เราขึ้นไปบนหอนาฬิกาตรงนี้ครับผมโดยการมาขึ้นที่ด้านหลังตรงนี้จะมีเสาล่องหนอยู่ครับจากนั้นก็เลี้ยวขวามาหรือว่าจะเลี้ยวซ้ายก็ได้มีค่าเท่ากันนะครับผมระยะทางเท่ากันไต่เสาขึ้นไปเรื่อยๆนี่แบบนี้เราก็จะวาร์ปมาที่อาณาจักร Washable Kingdom นะครับผมแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าอาณาจักรที่ซักได้เป็นไงทักษะการแปลภาษาอังกฤษของผม ไปที่ข้างหลังปราสาทเลยครับคุณผู้ชมครับตามผมมาเลยมาตรงนี้นะเราจะเจอกับ Marker Archer ตรงนี้นะครับผมด้านหลังตรงนี้มีทางให้เราไปด้วยเปิด shift lock แล้วก็ค่อยๆค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบระวังอุ้ยเสียวเวบเลยครับผมคุณผู้ชมฮะกดเดินหน้าไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เลี้ยวขวาไว้นะครับผมนี่มาครับผมเราก็จะเจอกับ marker cobblestone marker ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมมันมีทางเข้าได้นะตรงนี้นะฮะมาสุดเลยอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับคุณผู้ชมครับ marker ด้ามถัดไปที่เราจะไปเก็บกันนี้นะครับผมเป็น marker ด้ามที่ยากและต้องใช้ความอดทนและความพยายามในการเก็บสูงมากๆนะครับน่าจะเป็น marker ด้ามที่ยากที่สุดในคลิปวิดีโอนี้แล้วครับผมสำหรับ marker ด้ามถัดไปอันนี้ก็บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยครับผมเพื่อที่ให้คุณผู้ชมได้ทำใจก่อนที่จะไปเก็บ marker ด้ามนี้นะครับโอเคถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วตามผมมาเลยนะครับก่อนอื่นเราจะต้องไปรวบรวมการเปิดเสาพลังเวทเพื่อเป็นการเปิดประตูก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะมาตรงนี้นะจากนั้นก็ทำการกระโดดลงมาตรงนี้และก็กดเปิดเสาครับผมให้ไฟติดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็กดวาร์ปกลับมาครับผมไปเสาที่2ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดเลยครับผมเปิดมาครับผมสีม่วงเสาที่3อยู่บริเวณโซนตลาดตรงเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ใช่ไหมเนี่ยอ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นรูต้นไม้ไอ้บ้าตาเนาะตา <laughs> มาตรงนี้ครับผมคุณผู้ชมเสาที่3นะครับแล้วก็เสาที่4ครับผมจะอยู่บริเวณโซนเห็ดตรงนี้นะครับนี่นะเสาที่4นะครับ แล้วก็เสาที่5นะครับผมต้องเข้าไปในตัวปราสาทนะครับคุณผู้ชมข้างบนหอคอยนะครับขึ้นบันไดมาปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะไต่เสาขึ้นไปนะครับผม โอเค แล้วก็เปิดเสาครับผมอันนี้เสาที่5ใช่ไหมผมนับถูกใช่ไหมเสาที่5แล้วก็ไปเสาที่6เดี๋ยวนะเสาที่6เดี๋ยวเสาที่6ตรงนี้คุณผู้ชมจำได้แล้วเสาที่6ครับ และก็เสาที่7นะครับผมเสาที่7น่าจะเป็นเสาสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมถ้าเราทำถูกแบบนี้นะครับประตูมันจะเปิดนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเราทำผิดประตูก็จะไม่เปิดนะครับผมต้องทำใหม่ครับคุณผู้ชมครับมาตรงนี้ครับ นี่ ลงไปแล้วก็เปิดครับผมประตูจงเปิดออก นี่ประตูก็จะเปิดแบบนี้นะครับทำถูกแล้วครับคุณผู้ชมฮะเราก็เข้าประตูไป เอาเดี๋ยวต้องเดี๋ยวนะอ๋อเข้ามาแล้ว <laughs> ผมก็ยังว่าอยู่เอ๊ะทำไมมันแปลกๆนะครับผมตอนนี้เราเข้ามาถูกแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะทีนี้ครับให้เรามาตรงนี้นะครับกดหว่านเมล็ดไปนะครับเป็นการปลูกต้นไม้นั่นเองคุณผู้ชมตามผมมาเลยคุณผู้ชมเราต้องรีบไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเห็นแถบสีแดงตรงนี้ไหมห้ามให้สีแดงขึ้นมาสุดตรงนี้นะครับไม่งั้นต้นไม้ของเราจะตายนะครับเราต้องไปเอาน้ำให้ต้นไม้เราก่อนครับคุณผู้ชมฮะตามทางมาแบบนี้นะครับผมทีนี้กดที่เห็ดนะครับคลิกที่เห็ด1ครั้งทางออบบี้ก็จะขึ้นมาแบบนี้ก็กระโดดไปครับผมคุณผู้ชมอุ้ยเส้นสีแดงขึ้นเร็วมากเลยทีนี้ก็กดที่เห็ดอีกตรงนี้ปุ๊บแล้วก็โดดแล้วก็ไป รีบไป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 โดดมาตรงนี้ตรงนี้โอเค ทีนี้ให้เรากดครับผมมีบอกอยู่ฮะ2 1 3กด2แล้วก็1แล้วก็3ตรงนี้ปุ๊บ ประตูตรงนี้ก็จะเปิดเข้ามาด้านในมาตักน้ำคุณผู้ชมตักน้ำเร็วเร็วเร็วเข้าโอ้โหดูหน้าน้ำน่ารักเจ็ดต้องกระโดดกลับด้วยนะครับคุณผู้ชมวาร์ปกลับไม่ได้นะครับผมพอเราโดดมาก็กดที่เห็ดอย่าลืมนะต้องกดที่เห็ดนะครับผมโอเค แล้วก็มาตรงนี้ กดที่เห็ดปุ๊บ กด สวยไปไปต้นไม้ใกล้ตายแล้วเราต้องรีบไปรดน้ำนะครับก่อนที่ต้นไม้จะตายนะครับคุณผู้ชมฮะ มาแล้วจ้ามาแล้วน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มีเรื่องฟอสรถมาอันนี้เป็นต้นไม้ประหลาดนะครับผมไม่สามารถใช้น้ำธรรมดาได้ต้องใช้น้ำมนต์อันนี้รดน้ำต้นไม้หรือไล่ผีเนี่ยโอเคแล้วก็มาประตูบานนี้นะคุณผู้ชมเราจะต้องออบบี้ไปตักน้ำอีกที่หนึ่งนะครับผมแม่ใช้น้ำเดิมไม่ได้ด้วยนะฮึบโดดมาตรงนี้แล้วก็โดดมาโอ้ตายเดี๋ยวฮึบโอ้ย ฮึบ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโดดเอ้าผมบอกเลยว่าตายแน่นอนครับผมต้นไม้ผมเนี่ยตายแน่นอนคุณผู้ชม <laughs> ต้นไม้เราหายไปแล้วคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับผมจะต้องเปิดใช้งานโหมดจริงจังแล้วครับผมไม่อยากจะใช้โหมดนี้เลยอะแต่มันจำเป็นครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องกดซ่อนผู้เล่นตรงนี้ก่อนครับเพื่อไม่ให้มีอะไรมาบดบังวิสัยทัศน์ของเราในการทำภารกิจครั้งนี้จะได้มีสมาธิดีๆนะครับจากนั้นครับผมคุณผู้ชมพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับหว่านเมล็ดแล้วก็ไปเลยจ้ารีบไปตักน้ำด่วนๆเลยนะครับคุณผู้ชมฮะการตักน้ำคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องเรียงบ่อน้ำนะคุณผู้ชมจะตักบ่อไหนก่อนก็ได้นะครับผมจะบ่อนี้แล้วค่อยมาบ่อนี้ค่อยมาบ่อนี้หรือว่าจะบ่อนี้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือว่าจะตักน้ำบ่อโศกโยกไปก็โยกมาหรือว่าจะตักน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมาไม่ใช่อันนั้นมันแม่งูเอ๋ยผมจะตักบ่อนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมบ่อบัวตรงเนี้ยโอเคให้คุณผู้ชมตามผมมานะครับดูวิธีการกระโดดของผมดีๆนะครับเราจะไปกันแบบ300 IQ นะครับผมเราจะไม่ไปทางตรงคุณผู้ชมเราจะไปทางอ้อมนะครับผมมาตรงนี้แล้วก็มาด้านซ้ายตรงนี้ครับผมแล้วขึ้นก้อนหินมาตรงนี้ตรงนี้นี่ตามทางมาแบบนี้ครับผมจากนั้นครับให้เราออบบี้มาตรงนี้ครับเป็นไง ง่ายไหมง่ายกว่ากันเยอะเลยครับทีนี้กระโดดขึ้นไปบัวรอแป๊บหนึ่งอะไรตก <laughs> เราจะไปกันแบบเซียนเซียนจะจัดเซียนจะจัดรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งโอเคสวยไปได้อยู่เฮ้ยสวยแล้วก็มาตรงนี้เอา เสียวแวบเดี๋ยวแวบแป๊บหนึ่งครับผมจริงๆเราจะต้อง มาใบบัวนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ไปครับผมตักน้ำมาครับคุณผู้ชมฮะตักเสร็จแล้วก็ต้องกลับด้วยนะครับผมโดดมาก็ต้องโดดกลับครับโอเครอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ ทำไมไม่ ไม่ลอยไม่ลอยเหรอมาครับผมสวยแล้วก็มาตรงนี้ รออันนี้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 โอ้โห เจ้าเป็ด ฮึบโดดมาสวย สวยนิดเดียวนิดเดียวสวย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 งามมาตรงนี้แหละจ้าทีนี้ก็กระโดดมาตรงนี้ครับมาตรงนี้ครับ ฮึบฮึบ รีบไปด่วนๆเลยด่วนๆเลยเดี๋ยวนะ โอเค ฮึบมาตรงนี้แล้วก็กดนิดนึงนิดนึงนิดนึง สวยงามฮะไปแล้วครับผมไปแล้วโอ้ยต้นไม้เกือบตายครับคุณผู้ชมฮะรดน้ำไป เหนื่อยเหลือเกินไปครับผมบ่อถัดมาครับคุณผู้ชมฮะมาตรงนี้ง่ายหน่อยนะครับผมไปกันแบบชิวๆครับกดเห็ดแล้วก็กระโดดไปเดินไปครับผมแก้ puzzle ครับผม2 1 3ประตูเปิดแล้วก็ไปตักน้ำเลยจ้ามาแล้วมาแล้วกลับไปที่เดิมครับมาแล้วลูกจ้าน้ำเย็นๆที่หนูอยากได้รดน้ำเยอะๆจะได้โตไวๆเป็นไงคุณผู้ชมน่ารักไหมเฮ้ยนี่มันโตขึ้นมาเป็นต้นถั่วเหมือนในเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เลยอ่ะคุณผู้ชมฮะแต่นี่ cee zaa ผู้พิชิต marker ครับผมเราก็ไปบ่อถัดไปครับบ่อไหนวะเดี๋ยวนะบ่อนี้บ่อนี้ ไอบ่อที่ obby แล้วตายนี่แหละมาแก้มือครับผมเอาไว้สุดท้ายเลยตรงนี้ฮึบโดดเอา <laughs> อะไรวะเนี่ยตายตั้งแต่ต้นเลยเหรอมันเป็นลางร้ายโดดมาสวยมาด้านซ้ายนิดนึงนิดนึงคุณผู้ชมโดดตามลายผมนะครับผมให้เอาวิ่งเร็วออกนะครับแล้วก็เปิด shift lock เอาไว้แบบนี้แล้วก็โดดไปแล้วครับเปิดวิ่งเร็วครับผมรีบตักน้ำรีบตักน้ำตักมาครับผมไป เอาวิ่งเร็วออกเปิด shift lock กระโดดไปมาด้านซ้ายตรงนี้กระโดดเดินหน้ามาด้านซ้ายขยับนิดสะบัดหน่อยกระโดดไปครับผมเอา shift lock ออกเปิดวิ่งเร็วเปิด shift lock แล้วก็กระโดดไปแล้วครับผม yes yes เรารดน้ำสำเร็จแล้วผมบอกคุณผู้ชมแล้วไงว่าอย่าให้เปิดโหมดจริงจังอันนี้คือจริงจังแล้วนะครับผมเฮ้ยต้นถั่วเราโตแล้วคุณผู้ชมนี่ก็จะมีทางขึ้นแบบนี้ครับผมทีนี้เราก็กดปีนต้นถั่วขึ้นมา เราก็จะเจอกับ marker เย่อ้าวโอ้โหเราก็คิดว่าจะเก็บไม่ได้ Foliage Marker ครับคุณผู้ชมครับ marker ด้ามถัดไปเรายังอยู่กับน้องต้นถั่วสุดน่ารักเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับแต่ไม่ต้องขึ้นน้องแล้วนะให้คุณผู้ชมมาด้านซ้ายครับผมเราจะไปกันที่บ่อน้ำบ่อแรกที่เราตักน้ำคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับตรงนี้เลยครับผมตามทางไปเรื่อยๆนะครับ obby ไปครับคุณผู้ชมฮะถ้าของใครไม่มี obby ตรงนี้ก็กดเห็ดตรงนี้ก่อนนะครับผมก็จะมีทาง obby ขึ้นมาแล้วก็กระโดดตามทางไปเลยครับผมตรงนี้ก็กดเห็ดตรงนี้นะครับแต่ถ้ามันมีแล้วก็ไม่ต้องไปกดมันนะโอเคแล้วก็กระโดดไปโดดไปตามทาง puzzle ตรงนี้ครับผมกดเห็ด2ตรงนี้ แล้วก็1ตรงนี้แล้วก็3ตรงนี้นะครับเขามีรหัสบอกไว้อยู่2 1 3นะครับพอกดเสร็จปุ๊บประตูบานนี้ก็จะเปิดนะครับผมเข้ามาด้านในครับผมแล้วก็มาด้านซ้ายตรงนี้เราต้อง obby ขึ้นไปคุณผู้ชม obby อีกแล้วเหรอโอเคมา จากนั้นก็กระโดดมาตรงนี้ครับผมแล้วก็มาด้านซ้ายตรงนี้ด้านซ้ายตรงนี้นะพอมาตรงนี้กระโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับโอเคตรงนี้แหละตรงนี้แหละฮะงานหินครับผมคุณผู้ชมครับเราจะต้องกระโดดเกาะเสานะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้ไหมคุณผู้ชมให้กำลังใจผมด้วย3 2 1ไป ได้อยู่ครับผมแล้วก็ไต่เสาขึ้นไปครับนี่เราก็จะว้าร์ปโบอีกที่หนึ่งแล้วก็เจอกับเจ้า sunlight marker ครับผมดีนะไม่ใช่ซันไลท์ไม่งั้นเอาไปล้างจานเลยและ marker ด้ามสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดครับผมคุณผู้ชมครับเราก็ยังอยู่กับน้องต้นถั่วสุดน่ารักเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมตามผมมาครับผมมาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้นะตรงนี้นะอันนี้คือบ่อน้ำด้านซ้ายนะครับผมส่วนอันนี้คือไอ้ที่เราตายบ่อยๆนะครับผมมาตรงนี้แล้วก็ obby ขึ้นไปอีกแล้วครับผม obby อีกแล้วครับคุณผู้ชมแต่ว่าตรงนี้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับไม่มีอุปสรรคอะไรมากนอกจากการกระโดดอย่างเดียวโดดไปโดดไปตามทางมาค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวตก ระวังด้วยนะครับตรงนี้เราก็ค่อยๆปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับผมตามทางมาเลยครับคุณผู้ชมฮะเราจะเห็นรูตรงนี้เราก็เข้าไปในรูเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ตรงไปตรงไปโดดตรงไปเราก็จะเจอหีบสมบัติเยอะแยะมากมายฮ่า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 คลิปนี้เราจะรวยกันแล้วไม่ใช่คุณผู้ชมฮะให้เปิดหีบนี้หีบเดียวพอนะครับผมนะกล่องสมบัติกล่องนี้ครับคุณผู้ชมกดเปิดปุ๊บแล้วก็กระโดดลงกล่องไปเลยครับผมอ๊บนั่นเลียวลี่เฮ้ยนี่มัน marker นี่นะน่ารักซะด้วยเก็บเลยครับผม ได้ไหม เก็บมาครับผม mimic marker เย่ แม่มีการเล่นตัวด้วยเก็บครั้งแรกไม่ให้ครั้งที่2ถึงจะให้ครับผมเอาเลยครับคุณผู้ชมมาตอนนี้เราครบทั้ง186ด้ามแล้วครับผมเย่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่วู้ครบแล้วครับผม